ตำนานเกมผีฝั่งญี่ปุ่นที่หลอนติดหัว ถูกรีเมคใหม่ทั้งภาพ เสียง และระบบควบคุม เราจะเล่นเป็น 2 พี่น้อง Mio กับ Mayu ที่พลัดหลงเข้าไปในหมู่บ้านต้องสาปเต็มไปด้วยวิญญาณอาฆาตที่มองหน้าเมื่อไหร่ก็โดนล่าเมื่อนั้น ระบบ Camera Obscura กลับมาแบบลื่นและลึกกว่าเดิม ให้ผู้เล่นถ่ายผีเพื่อทำ damage และป้องกันตัว พร้อมฟีเจอร์ใหม่จับมือ Mayu ที่ช่วยเพิ่มความผูกพันและเพิ่มความกดดันแบบคูณ 2 เพราะเธอเดินช้ากว่าและอาจถูกผีควบคุมได้ทุกเมื่อบรรยากาศญี่ปุ่นโบราณถูกสร้างใหม่แบบโคตรสมจริง บอกเลยว่านี่คือรีเมคที่มืดมนและน่าเล่นที่สุดของซีรีส์ครับ
If you can get out of the village, you'll be able to escape your fate.
Don't let go. Together.
The twins, where are they? Continue the ritual. Why did you rob? Accept the fate of the sacrifice!